ทีมนครราชสีมามาสด้า FC ก็เปิดบ้านเสมอกับทีมการท่าเรือ FC ไปอย่างสุดมัน 1-1 ส่งท้ายการอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้าครับ ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องส่งท้ายปรีซีซั่น ระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้า FC ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ที่อยู่ในเสื้อสีดำ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเจ้าบุญทุ่มอย่างทีมการท่าเรือ FC ที่มาในเสื้อสีขาว โดยในเกมนี้ทีมสวาทแคทนะครับแชมป์ไทยลีก 2 ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านการลงสนามอุ่นเครื่องไปแล้ว 3 นัด เริ่มจากเกมที่เปิดบ้านเอาชนะทีมมหาสารคาม SBT 1-0 ต่อด้วยเกมที่ 2 พ่ายให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-5 และล่าสุดนะครับก็แพ้นะครับบุกไปพ่ายให้กับเมืองทองยูไนเต็ด 1-2 ส่วนทางด้านทีมสิงห์เจ้าท่าลงปรีซีซั่นมาแล้ว 4 นัดยังไม่แพ้ โดยเกมแรกเอาชนะทีมราชบุรี FC 3-2 ต่อด้วยการเอาชนะทีม PT ประจวบ FC 3-1 เกมที่ 3 เสมอกับทีมคิดฉี SC นะครับ ทีมจากฮ่องกงมาด้วยสกอร์ 1-1 ก่อนจะลงใต้ไปเฉือนเอาชนะทีม PT สตูล FC ด้วยสกอร์ 2-1 โดยโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมามาสด้า FC ใช้ 11 คนแรกชุดเดียวกับเกมที่พบกับเมืองทองยูไนเต็ดนำโดยนิโคลัสแอนเซล เดนิส มูริโล สยามแยบ 3 นักเตะใหม่ เดวิสัน เฟร์นันเดส กองหน้าตัวเก่งดีกรีดาวซันโวไทยลีก 2 ส่วนรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมการท่าเรือ FC วางธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นหน้าเป้าเล่นร่วมกับบดินทร์ผาลาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนแผงหลังมีผู้เล่นใหม่อย่างไอแซคฮอนนี่และชัยวัฒน์บุราณลงสนาม เกมนี้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อนนะครับจากเกรกฮูล่าตั้งแต่ช่วงต้นของครึ่งเวลาแรก แต่ว่าทีมเยือนนั้นก็มาตามตีเสมอได้จากธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าเจ้าของรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีก่อนจบครึ่งแรกเสมอกันที่1-1 และครึ่งหลังนั้นก็ไม่มีใครทำประตูเพิ่มได้ครับ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดเปิดสนามรีโวไทยลีก 2024/2025 ของทั้งสองทีมเริ่มจากทีมนครราชสีมามาสด้า FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเมืองทองยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม ส่วนทีมการท่าเรือ FC จะต้องเดินทางออกไปเยือนทีมระยอง FC อีกหนึ่งทีมน้องใหม่นะครับในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 นี้ครับ